เผยรายได้ต่อปีของนักบินอวกาศญี่ปุ่น นักบินอวกาศของญี่ปุ่น มีตำแหน่งเป็นพนักงานสังกัดองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือ JAXA จากข้อมูลในปี 2566 รายได้ของนักบินอวกาศ JAXA อยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3.5 ล้านบาทต่อปี ซึ่งนอกเหนือจากเงินเดือนแล้ว ยังได้รับสวัสดิการต่างๆ และโบนัสอีกปีละ 2 ครั้ง การสอบคัดเลือกเป็นนักบินอวกาศของญี่ปุ่น ถูกจัดขึ้นมา 6 ครั้ง โดยครั้งล่าสุดเปิดรับสมัครเมื่อปี 2564 ซึ่งในแต่ละครั้งมีผู้ที่สนใจเข้ามาสมัครจำนวนหลายพันคน ขั้นตอนการคัดเลือกต้องผ่านการทดสอบความรู้ด้าน STEM ทดสอบความสามารถด้านภาษาอังกฤษ ตรวจสุขภาพ และทดสอบสมรรถภาพร่างกาย เมื่อได้รับคัดเลือกเป็นนักบินอวกาศญี่ปุ่นแล้ว จะได้ไปปฏิบัติหน้าที่ในส่วนห้องทดลองคิโบโมดูลของญี่ปุ่น บนสถานีอวกาศนานาชาติ ซึ่งในปัจจุบันเดินทางขึ้นสู่อวกาศด้วยยานคริวดราก้อนของบริษัท SpaceX